นั่นแหละ ถ่ายแม่แกะมะม่วง แม่ไม่อยู่เลยสงสัยได้ซื้อกินล้วนๆเนี่ย ไม่มีใครทำ
สิ้นแม่สักคนนะอดกันนะ
มีผลว่าอยู่ ไม่มีแม่นะอะไรก็ต้องซื้ออย่างเดียวแล้วทีเนี้ย สีสวยสวย สีสวยมาก วันไหนแม่แกงหยวกเดี๋ยวจะถ่ายด้วย ถ่ายตอนทำไว้ แกงหยวก แกงหยวกโบราณ ถ่ายไว้วันไหนนึก ทำกิน ได้เยอะเหมือนกันนะแผ่น ดูดิ ประมาณครึ่งโลแล้วนะ ดูลูกนี้สกอน ลูกเบลอเลย ไปเอาอีก ไปเอาอีกแผ่น กวนทีอะชั่วโมงทุกหม้อเลยใช่ไหมแม่
มันก็เป็นชั่วโมงนั่นแหละ แต่มัน
เวลากวนนะ
มันก็แล้วแต่มะม่วง
แฮ่แอบ ซื้ออะไร บริการตนเอง บุหรี่แม่เปล่า ฮะ เดี๋ยวไปขายของก่อนนะมาถ่ายแม่ใหม่ ขายของก่อน
ธุรกิจและอุตสาหกรรมพุทธศักราช
เอาบุหรี่ด้วยเปล่า
5มีแผนในการดำเนินต่อเนื่อง3ปีนะครับตั้งแต่ปี 64 ต่อเนื่องไปจนถึงปี
อ้วน เอาเบียร์บุหรี่ด้วยป่ะ
66 โดยในปี 64เนี่ยจะลงพื้นที่เก็บข้อมูลพื้นฐานครับหรือว่าการนับจดจากสถานประกอบการประเภทต่างๆ
ถ่าย โอ้กินเยอะเว้ยวันเนี้ย
ที่อยู่ในระบบทะเบียนนอกระบบทะเบียน
ขายของก่อนขายของก่อน
มีหน้าร้านหรือว่าไม่มีหน้าร้านทั่วประเทศก็ตามครับ
ใครกินด้วยแล้วกินคนเดียวหรือกินของคน
นำมาประมวลผลแล้วก็จะทำเป็นรายงานทั้งระดับจังหวัด แล้วก็ขยายขึ้นมาเป็นระดับภาคแล้วก็เป็นระดับประเทศ
ใครกินวะพ่อหรือแม่
เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลสำคัญ
วันใส่ถุงให้ที
นโยบายสำหรับการส่งเสริมให้กับผู้ประกอบการทั่วประเทศนะครับ
ขายอะไรเนี่ย 120 ขาย
ก็จะดำเนินการอย่างนี้ต่อเนื่องไปตั้งแต่ปี 64 ส่วนปี 65 ครับก็จะประมวลผลและจะทำรายงานจากข้อมูลพื้นฐานนะครับ
ไม่ทอนนะ
นับจดในปี 64 แล้วก็ลงพื้นที่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลรายละเอียด
อย่าขี้โกงว่ะ
หรือว่าการแจ้งนับ โดยจะลงพื้นที่เก็บข้อมูลพื้นฐานของสถานประกอบการตั้งแต่ 1 พฤษภาคมถึง 31 สิงหาคม
ขายของขายของ
64 เป็นต้นไป โดยยืนยันครับว่าสำนักงานจะเก็บข้อมูล
เนี่ยตัวเองก็ต้องมีของแถม
แล้วก็ไม่นำไปเชื่อมโยง
ต้องมีของแถมทุกครั้ง
เรื่องของการเก็บภาษีอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันต่อเนื่องไปจนถึงปี
ซื้อแค่อันเดียว
66 เนี่ยในปี 66 จะมีการประมวลผลและจัดทำรายงานจากข้อ
กินด้วยไหมนะเบียร์น่ะ กินด้วยไหมนะเบียร์ ลองยัง
ลองแล้วไม่อร่อย
แม่ให้ลองเหรอ อร่อยสิซ่าซ่า มาดูแม่ต่อ เดี๋ยวนี้เขาขายโลเท่าไหร่ไม่รู้แม่
ไม่รู้
ปีที่แล้วเราขายเดือนละ100เหรอ
โลละ100
โลละ100อ่ะปีที่แล้วอ่ะ ปีนี้ยังไม่เห็นมีใครซื้อเลย
มีคนจะซื้ออยู่ว่าแต่ไม่อยากขาย
อ้าวเหรอใครมาถามซื้อวะนะ
เมียบาส
โอ้โห
ไม่อยากขายของนิดๆหน่อย
อ๋อเมียบาส
ๆขี้เกียจอยากจะเอาไว้
เมียน้องบาสมาถามซื้อ
อยากเอาไว้ให้ลูกให้หลานกิน
ทำน้อยปีนี้ทำไม่เยอะ ทำม่วงกวนคิดถึงนาเล็กว่ะ ดูคลิปแล้วก็มาเด้อ เข้าไปดูคลิปแล้วก็ ฝนทำท่าจะตกหายไปอีกแก ที่แรกทำเป็นลม เงียบไปอีกแก ที่อื่นเขาตกบ้านเราเนี่ยไม่ตก สีสวยๆนะ ไม่ไหวแม่ได้กวนอีกหม้อแน่เลย ของน้าเชิดอะ กินไม่ทัน <laughs> มันก็เริ่มสุกแล้วนะที่เอามานั่นก็
สุกแล้วนะเริ่มสุกแล้ว
แต่หวานหวาน หวานจริงๆไม่เหมือนในตลาดเลยอะ มันแก่จัดอะ ในตลาดมันจะอมเปรี้ยว ของน้าเชิดหวาน อันนี้ถ้าจะแกะง่ายอะ ที่แม่แกะอันนั้นน่ะที่เหนียวๆนะโอ้ไม่น่า ปืดๆเลยล่ะ บางคนเขาตัดเอาเนาะ เอาแผ่นใหญ่ๆแล้วเขาก็เอา
มาตัดเนาะ
เขาตัดเอา เขาไม่ได้ทำอย่างแม่ แม่ทำเต็มช้อนไหมเวลาตักอ่ะ
ไม่เต็มหรอก ยี่เถาเห็นเนี่ยว่าไงแม่ทำอีกแล้วอ๋อ
คงไปดูแหละ ปีนี้ไม่ขายปีเนี้ย มีน้อย ปกติก็ขาย สงสัยจะได้อีกหม้อ กวนอีกหม้อ อุ้ยแดดออกแล้วนะ ทำท่าลม แดดออกแล้ว มันแกะง่ายๆดูวิธีแกะ ต้องเลือกถุงด้วยเหรอแม่
ต้องเลือกถุง ถุงบางอย่าง มันลอกไม่ออก
ไม่ได้ใช่ไหม
ลอกยาก
ถ้าหนาๆนี้ไม่ได้ใช่ไหมถุงอะแบบหนาๆ
หนาๆไม่ได้อะ ลอกไม่ออก
ดีนะ คุณป้าเถายังดองหน่อไม้ดองเป็นอยู่ <laughs> ไม่มีแม่ก็พึ่งอีกคน <laughs> ยังดองได้อยู่ แกบอกดองยังไงว่าไม่ให้มันดำว่างั้นอ่ะหนูว่าของแม่ก็ดำนะนานๆไปอ่ะ มันก็ดำทุกเจ้าไม่เหรอ หรือว่าในตลาดมันไม่ดำ
ในตลาดเนี่ยเขาบอกเขา ล้างโซดาไฟที่มันขาวจั๊วะ
อ๋อ เออที่สี มันสวยอะในตลาดอะ
ล้างโซดาไฟ เทโซดาไฟใส่เข้าไปแล้วเขาบอกมันฟอกขาว
อืม พอมีเคล็ดลับอย่างนี้
บางคนเขาไม่ซื้อกินเนาะ
เต็มถาดแล้ว ได้มั่งโลกว่าเนาะ
โลกว่า
โลกว่าโลกว่า ลูกค้ามาอีกแล้วมั้ง
อืม
ขายของอีกก่อน เอาอะไรหนู
ซื้อถ่านครับ
ซื้อถ่าน ถ่านหุง
ไปใส่
คิดว่าถ่านหุงข้าวหยิบมาเลยหนู ขายของก่อนขายของก่อน โอ้ เดินเก่งเว้ย เก่งว่ะ
เอาหน่อยเอาหน่อยมาครับ
นะ เลือกเอาเลยเลือกเอาเลย อะไรลูกหยิบเอาหยิบเอา หยิบเอาเปิดให้น้องหน่อยเนาะ
เอาละไหม
ทำชี้ก่อนเด้อ
เอาหนึ่ง จะไปที่บ้าน
มาจังได้ ทำไม ชุดใหม่อีกอะไม่ให้ยายดูให้ยายดูก่อนยายยังไม่เห็นน่ะ อู้ชุดใหม่อีกอะ
เอาแค่นี้ครับ
ฮะ
เอาสองสามอย่าง หั่นสองส่วน
24ฐานก้อนละ8 บาท8 2 16 40 บาทหนู40 บาททอนอ่ะหนูถือก่อนใส่ถุงไหมนะ
ไม่ต้องครับผม
ทอน60เอาลูกอ่ะ ครับ
ยังไม่ขายน้ำแข็งใสแล้วครับ
โอ้ยายไม่ขายอะ ยายทำไมไม่ขายก็ไม่รู้ กลับบ้าน ไปแล้วเหรอ บายยังบายบายยัง บายป้าก่อนบายโอ้เก่งว่ะ เก่งจังเลย เก่งจังเลย
เออก็เอามา
เอาอะไรอะ
ไปเอามาเลยหยิบมาเลย
ทำเป็นด้วยเหรอเว้น ช่วยยายดิ
เนี่ยจะช่วย
ช่วยยายช่วยยาย ลองดู น่ะมีหลานน้อยช่วยด้วย
อะไร ถ่ายวีโอ
เออ
ถ่ายเพื่อ
เอา เอา
มา
เออ
นี่มานี่มานี่
กลัวจะเอาหน้าลง
ถ่ายวีโอวางไง
เลยหนีเลย
เดินหนีเลย ไอ้บอกให้แม่มานี่ที
เลยไม่อยู่เลย ลมมาแล้ว ผู้สงสัยไม่ตกลงแม่แดดออกแล้วเนี่ย สงสัยไม่ตกก็ ดูแดด มันลมแรง ไปฟังทางเนี้ย แดดแก่เหมือนเดิม ดูแดดดูแดด แค่นี้นะบ๊ายบาย